ทุกคนครับ ตอนนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีก็มาถึงที่ประเทศไทยแล้วเรียบร้อย เหมือนเดิมเลย แฟนคลับชาวไทยก็ไปต้อนรับ มีข้าวของมาให้ ก็ฉันรักนี่นา ฉันอยากให้คนที่ฉันรักได้กินของดีๆ อร่อยๆ ก็เดินเข้าไปหาแล้วก็เอาขนมให้กับสาวตุรกี ยกตัวอย่างอย่างบาลาดินนะครับหน้าสวยมาก สวยจริงๆ ทำให้บาลาดินต้องหอบข้าวของพรุงพรังขึ้นรถบัสกลับห้องพักนะครับ ทีนี้ก็จะมีแฟนคลับชาวไทยที่เพิ่งมาถึง ก็ตั้งใจจะมอบของให้กับบาลาดิน แต่ว่าบาลาดินก็น่ารักนะครับ เกรงอกเกรงใจ เจ้าตัวก็ say no ไปว่าได้เยอะแล้ว พร้อมกับโบกมือยิ้มทักทายนะครับว่า พอละค่ะเกรงใจได้เยอะแล้ว อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทุกคนชอบแหละนำมาฝากกัน นี่เลยนะ เขาจึงบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใจดี อย่างที่ชาวต่างชาติเขาไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน ส่งผลให้กลายเป็นไวรัลระดับโลกนะครับสำหรับประเทศไทย และก็นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วย ยังไงก็รอเชียร์กันนะครับ โอเคนะทุกคน โมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝาก มีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ